สวัสดีครับวันนี้เชฟจะเล่นปืนฉีดน้ำครับ เนี่ยครับ วันนี้จะมาใส่ให้ดูนะครับ แล้วเล่นให้ดูด้วยครับ
ปืนฉีดน้ำแบบใส่ขวดใช่ไหมครับ
ครับ
โห สีสวยจังเลย
ครับ
เล่นในไหน เล่นในสระว่ายน้ำเลย
ครับ
อากาศร้อนใช่ไหมวันนี้ เอาถอยหลังไปอีกครับ มองไม่เห็น
วันนี้จะ
เอาใส่ยังไง ดูขอดูหน่อย ใส่เอานั้นเลย
น้ำแดง
อุ้ย
นี่ครับ พอเต็มแล้วใช่ไหมครับวางไว้แบบนี้ครับอุ้ยจะลง ก็ใส่อันนี้นะครับ
ใส่แล้วก็หมุนใช่ไหมครับใส่กับขวดน้ำ
ครับ น้ำจะติดสองเลยครับ
ใส่ได้หรือยังครับ
ครับ
ฮะ พ่อช่วยหน่อย มันยากนิดนึงมันขวดใหญ่ไง
โอเคครับ
อ๋อใส่ได้แล้ว
หมุนผิดทางครับ
หมุนผิดทาง <laughs> ไหนยิงยังไง
โอ้ยิงลูกบอลสินะ
แล้วก็นี่ครับ
ยิงลูกบอลสิ
ยิงไกลไหม โอ
ยิงโด้นลูกบอลไหมชูสิ
ไหนยิงให้ดูหน่อย
ไหนลูกบอล
นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้น
นู่นไงทางนู้น โอ้โห นี่
เท่มากเลย
เหมือนสงกรานต์เลย
อืม
โดน
ฮะ โดนไหม
โดน
ยิงได้ไกลเลย ยิงได้นานไหม
น้ำได้เยอะไหมยกน้ำให้ดูหน่อยสิ
ยกน้ำให้ดูหน่อย โอ
โอ้
แบกใส่หลังเลยใช่ไหม
้ แบกเหมือนอ่ะ
ใกล้สงกรานต์แล้ว
เฮ้ย
ยิงโชว์หน่อยครับ อืม อืม
ก็ลองเปลี่ยน
มา มา
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย อยากเปียกอยากเปียกเว้ยอยาก
ยิงให้โดนดิ
อยากเปียก ยิงตรงๆดิ เฮ้ยเย้
เชฟถังทองอยากเล่นน้ำ
เฮ้ย
เชฟถังทองอยากเล่นน้ำ
ทำไหม
ลองลองไหม
ถังทอง ถังทอง ถังทองเล่นน้ำไหม วิ่งไปละ
เพราะ
โอ้ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
มาเล่นต่อ
เอายิงชิ้นให้โดนเอาเขาจะโดน เอา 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 เอาพอจะโยน
กลัวโดนน้ำ
อาฉีดเอาพอจะโยน หนึ่งสองฮึบ เอ้ยเกือบโดน
เดี๋ยวฝ่าได้
เอา หนึ่งสองไง หนึ่งสอง ฮึบโอ้โหหนึ่งคะแนน
ฝ่าได้หนึ่งคะแนน
อืม
นะนี่
เดี๋ยวเพิ่ง
อีก หนึ่งคะแนนละ เฮ้ยไม่โดน
อ่าบ๊ายบายเพื่อนๆด้วยครับ
บ๊ายบายครับ พร้อมมาเลยต่อ
เจอกันคลิปหน้านะครับ
ครับ
อย่าลืมอะไรครับ อย่าลืมอะไรครับเชฟ
กดไลค์ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เชฟด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ย